สวัสดีครับ นะก็ช่วงนี้นะครับกระแส พระ นะฮะพระเต่านะครับพระเต่าหลวงปู่หลิวนะครับตอนนี้ ตั้งแต่ต้นปีมานะครับกระแสแรงมากนะครับบอกเลยว่า ปีนี้ พระหลวงปู่หลิว มาแน่นอนนะครับ นะฮะ นะครับ เปิด ปีใหม่มานะครับนะฮะพระทองคำนี่ซื้อขายกันหนักหน่วงมากนะครับ อ่า นะฮะตอนนี้ผมก็ยังมีความต้องการพระทองคำเพิ่มนะครับเนื่องจากว่า มีลูกค้าเนี่ยนะครับ ต้องการเก็บ นะฮะต้องการเก็บพระเต่าหลวงปู่หลิวที่ เป็นทองคำนะฮะเป็นเนื้อทองคำ นะฮะ ก็ท่านใดมีนะครับพระทองคำหลวงปู่หลิวนะครับ อยากจะแบ่งออกนะครับหรือนะครับ อยากจะ เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นนะฮะหรือว่า ขยับรุ่นประมาณนั้นนะฮะอยากมีรุ่นนี้อยู่แต่อยากเปลี่ยนเป็นรุ่นนู้นอะไรเงี้ยนะครับนะลอง ทักมานะครับเดี๋ยวผมทิ้ง ช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับด้านหน้าคลิปวิดีโอนะครับ นะฮะเน้นนะครับว่าพระทองคำหลวงปู่หลิวนะครับนะ รับเช่ารับซื้อทุกรุ่นนะครับ อ่าส่งรูปมานะครับ ราคา ตรงกันนะครับผมพร้อมซื้อให้เลยนะครับพร้อมซื้อให้เลยนะครับ พร้อมวิ่งไปซื้อถึงบ้านนะฮะพร้อมวิ่งไปซื้อถึงบ้านนะครับถ้าอยู่ไม่ไกลนะ พร้อมวิ่งไปซื้อถึงบ้านด้วยเงินสดนะครับ อ่านะฮะ นะครับหรือว่าจะเป็นพระที่ไม่ใช่พระทองคำนะครับ แต่เป็นพระหลวงปู่หลิวเนี่ยนะครับผมก็รับเช่านะครับ รับเช่าทุกรุ่นนะฮะ พระเกจิสากลนะครับก็รับนะครับหลวงพ่อกวย นะครับอ่า หลวงพ่ออ่าหลวงปู่โต๊ะนะฮะหลวงปู่ทิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็รับทุกหลวงพ่อนะครับที่เป็นพระเกจิสากลนิยมนะครับ ท่านใดมีนะครับเก็บไว้อยากใช้เงินสดนะฮะช่วงนี้ นะครับก็ ติดต่อตามช่องทางด้านหน้าคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ